สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะผมวันนี้กลับมาอยู่กับเซลบูเหมือนเดิมนะผมที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เนาะวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันมานำเสนอนะผมจะเป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจากคันนี้นะผมคันนี้คือ ISUZU All New D-MAX นะผมเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะผมมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลนั่นเองนะผมถือว่าใหม่มากๆเนาะสำหรับคันนี้นะผมผมจะไปไล่ให้ดูรอบคันนะว่าคันนี้นะผมมีออปชันแล้วก็ฟังก์ชันอะไรบ้างนะผมคันนี้นะผมเป็นตัว Space Cab นะผมตัวนี้จะเป็น Space Cab คือ cab เปิดได้เนาะนะผมมาพร้อมกับสีรถนะผมเป็นสีขาวทั้งคันนะตัวนี้คือไม่มีร่องรอยการชนนะผมซ้ายขวาหน้าหลังคือใหม่จริงๆเนาะนะผมไปพร้อมกับกระกระจังหน้านะผมเขาจะเป็นแบบเชือกสองชั้นแบบนี้นะผมคือเป็นตัวใหม่มาแล้วเนาะเป็นหน้าใหม่นะผมโคมไฟเป็น multi-reflector ตัวนี้คือไลท์ลอยนะผมอะไล่ไปถึงด้านล่างครับตัวนี้คือมีไฟเลี้ยวมาให้เนาะแต่ยังไม่มีตัดหมอกมาให้เพราะว่าตัวนี้เป็นเกรดรุ่นตัว S นะผมนะ ไปกันถึงด้านข้างครับ นะครับล้อยางครับตัวนี้คือคือแม็กเปลี่ยนมาให้เนาะนะครับผมเป็นแม็ก Isuzu นะครับถ้าเป็นตัว S คือจะเป็นล้อกระทะเนาะตัวนี้คือเบิกศูนย์มาเลยนะใหม่ๆแบบนี้เลยนะพร้อมยางแน่นๆครับผมใช้ได้หลายปีเลยนะครับ ไล่ไปถึงด้านข้างครับตัวนี้คือเป็นกระจกนะผมเป็นสีขาวเป็นสีเดียวกับตัวรถนะตีตา Space Cab แบบนี้เนาะนะครับผม เบ้ามือจับตัวนี้เป็นสีดำครับแต่กับตัวรถคือแบบดีมากๆเนาะนะครับคิ้วกันสาดคือมีมาให้แล้วเป็นแท้ๆจากศูนย์เลยนะครับ All New D-Max เนาะตัวนี้นะครับ อ่ะไล่กันถึงด้านท้ายครับตัวนี้ก็คือกระบะแบบลูกเดิมๆนะพร้อม liner มาให้คือแบบแบกของได้แบบจุกๆนะสำหรับพี่ๆท่านไหนคือที่จะเอารถไปทำมาหากินเนาะคันนี้ก็คือแบบตอบโจทย์มากหรือว่าจะเอาไปเที่ยวปีใหม่เนาะใช่ไหมก็คันนี้ก็คือแบบตอบโจทย์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปเนาะอ่ะไปกันต่อนะครับตัวนี้คือเป็นไฟนะผมเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า D-Max เนาะเป็นไฟสองชั้นแบบนี้นะคือแบบสวยมากๆเนาะนะครับ อ่ะ ไล่กันต่อแล้วผมมือเปิดท้ายคือเป็นสีดำเนาะเปิดง่ายมากๆเนาะ test ได้ดูนะครับเปิดง่ายบิดง่ายอ่าเปิดง่ายบิดง่ายเนาะประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้อ่าไฮไลท์ตัวนี้คือมีท่อแต่งมาให้แล้วนะสำหรับวัยรุ่นนะผมไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเลยนะตัวนี้คือแบบเดินเป็น full เลยนะเดินทั้งเส้นนะผมนะครับเดินทั้งเส้นเลยตัวนี้คือแบบเป็นหมื่นเนาะนะครับถ้าท่านใดรับไปก็คือเอาท่อไปด้วยเนาะฟรีกันไปเลยเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาลูกค้านะผมไปไล่ดูว่าคันนี้นะผมเคยประสบอุบัติเหตุมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเม็ดอาร์คครับ และนี่ครับก็คือเม็ดอาร์คของเขานะผมแน่นๆแบบนี้เลยนะใหม่ๆครับกิ๊บๆเนาะเรียงตัวสวยแบบนี้ครับผมสีขาวแบบกิ๊บๆเลยเนาะยาวๆแบบนี้นะครับตัวนี้คือตรวจสอบแล้วไม่มีร่องรอยการชนเลยเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องโดยสารนะว่าคันนี้นะครับ จะเฟี้ยวขนาดไหนเนาะ และนี่นะผมเราก็อยู่กันในห้องโดยสารของเจ้า All New D-Max นะครับคือเข้ามาสัมผัสแรกคือแบบว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยเนาะนะครับผมแล้วก็คือแบบก็ใหม่จริงๆครับแผงคอนโซลของเขานะพวงมาลัยคือทุกอย่างนะครับห้องโดยสารคือใหม่สมกับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ จริงๆเนาะนะครับผมตัวนี้คือแผงคอนโซลนะให้เป็นสีดำเนาะนะครับพร้อมวิทยุแบบนี้นะครับผมนะตัวนี้คือแอร์สี่จุดนะพร้อมปรับแอร์ตัวนี้สามตำแหน่งเนาะนะครับคือให้มาเพียงพอต่อการใช้งานเนาะเกียร์ตัวนี้นะครับคือเป็นเกียร์ออโต้นะครับพร้อมแพดเอ่อพร้อม Tiptronic เนาะสามารถปรับเล่นเกียร์ change เกียร์เองได้เนาะนะครับมีปุ่มกันลื่นไถลนะครับทางลาดชันมาให้ด้วยนะครับผมปลอดภัยมากๆเนาะนะครับส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ครับตัวนี้คือเป็นอนาล็อกนะครับผมกึ่งดิจิตอลเนาะนะครับก็คือมีมาให้พร้อมนะครับผมนะ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้คือเป็น Uni-Ten นะผมพร้อมแอร์แบ็กตรงนี้เนาะนะครับระบบความปลอดภัยคือจัดเต็มเนาะนะครับผมมีปุ่มแบบ stop start นะครับการลื่นไถลคือมีมาให้เนาะนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้คือจัดเต็ม แต่ที่สำคัญครับคือพอลองมานั่งเองอ่ะจะรู้นะครับว่าคันนี้นั่งสบายมากเพราะว่าตัวนี้มันจะมีปีกรับนะครับ คือแบบนั่งดี ตัวนี้คือนั่งดีเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู cab ครับ นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับผมคันนี้คือ smart cab นะเป็น cab เปิดได้เนาะนะครับภายในเขาก็จะประมาณนี้เลยคือแบบกว้างๆแบบนี้เลยเนาะนะครับผมนะ จะเก็บสัมภาระก็ได้หรือว่าจะโดยสารก็ได้นะผมเล็กน้อยนะประมาณนี้เลยพี่คือแบบกว้างๆนะแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปไปดูกันต่อในห้องเครื่องยนต์เนาะว่าคันนี้ครับจะกริบขนาดไหนเนาะไป และนี่เราก็มาอยู่กันในห้องเครื่องนะครับผมของเจ้า D-Max เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่โครงสร้างให้ดูก่อนเลยนะผมนะตัวนี้นะผมยังมียางกิกได้เนาะยางไว้กิกนะครับก็แปลว่านะครับคันนี้ยังไม่เคยชนเนาะนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเนาะรูยังกลมคมกริบแบบนี้นะครับทุกรูเลยนะผมนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับฝากระโปรงไม่เคยมีการถอดเนาะนะครับให้ชัวร์ดูตรงนี้พี่นะครับไม่มีร่องรอยการไขเลยเนาะนะครับผมไล่มาถึงตรงนี้เลยนะผมแผ่นเพจคือยังอยู่เนาะนะครับคันหน้าคือแบบรูกลมคมกริบแบบนี้นะผมยืนยันได้เลยว่าคันนี้คือแบบ กิบกิบนะครับกิบกิบเลยนะผมนะและนี่คือห้องเครื่องของเขาครับขุมพลังนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ DDI Blue Power คือแบบสุดสุดๆแล้วนะครับผมสำหรับวัยรุ่นไทยเนาะนะครับ คันนี้ก็คือจัดโปรโมชั่นอยู่นะสำหรับวัยรุ่นท่านใดที่กำลังหารถแซดเนาะขึ้นต่างจังหวัดไปเที่ยวปีใหม่คือคันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยแล้วก็ออกรถวันนี้ใช่ไหม ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะผมที่สำคัญคันนี้แถมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะถ้าสนใจก็ทักมาหาผมนะ